วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับ Wave 110i นะครับ สะดุด ขับเข้าเกียร์สะดุดนะครับ แล้วก็ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับ Wave 110i นะครับ สะดุด ขับเข้าเกียร์สะดุดนะครับ มาดูนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับสตาร์ทตัวนี้ปกติ เบิ้ลปกตินะครับ แต่ว่ามันจะเหมือนกับ มีนิดๆนะครับนี่นะครับ เหมือนกับคันเร่งไม่ติดมือนะครับ ก็ ขั้นตอนแรก ที่จะให้เช็คเลยนะครับ เราต้องมาเช็คดูก่อนเลยนะครับแรกๆนี่ หัวเทียน แล้วเดี๋ยว ถอดสกรูรอบเดินเบาออกมาล้างนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อันเนี้ยผมเห็นละเห็นไหมครับเนี่ย ที่แลบออกมาตรงเนี้ย เนี่ย
Oh no!
เห็นไหม กองแบบโอ้โหเห็นไหม ฮอนด้านะครับ เขาบอกไว้นะครับ อย่าเอาผ้าหรืออะไรมาปิดฝาถังน้ำมัน นะครับเพราะถังน้ำมันตัวเนี้ย มันจะมีช่องระบายอากาศของเขา เห็นไหมครับ ช่องระบายอากาศของเขา นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาไปปิด ทีเนี้ยเวลาปั๊มติ๊กมันทำงานปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงมันทำงาน เงี้ยปิดไว้อย่างเงี้ย มันก็เหมือนเราบีบจมูกเราไว้อะครับ เนาะ อ่ะก็ เดี๋ยวผมจะมาแก้ไขเบื้องต้นเดี๋ยวผมขอขับขึ้นไปก่อนนะครับ แก้ไขเบื้องต้นนะก็จะแก้อะไรบ้าง นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหัวเทียน แล้วก็ล้างเรือลิ้ง แล้วก็จะเอาผ้าออกจากไอ้ตัวนี้ก่อน เนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะหายไหมนะครับแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ทำได้นะครับอย่างใครที่อยู่บ้านทำเองนะครับดูคลิปนี้แล้วลองทำเองได้นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดู พอดีลูกค้าแจ้งบอกว่ารถทำไมมันอืดๆนะครับ ก็นี่นะครับ ก็คือภาระของปั๊มมันทำงานหนักเนาะ ก็อยากให้ดีอย่าเอาผ้าไปปิดฝาถังน้ำมันนะครับ แต่ก็เริ่มดีขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวผม อันนี้นะครับก็เตรียม บล็อกหัวเทียน ถอดหัวเทียนออกมาเลยนะครับถอดหัวเทียนออกมาดู นะครับ ว่าเขาเคยเปลี่ยนไหมนะครับ หัวเทียนไม่เคยเปลี่ยน ก็มีส่วนนะครับ ก็นะครับก็จากที่ถอดหัวเทียนออกมาดูนะครับ ก็น่าจะ นานพอสมควรนะครับ ที่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ ก็ดูเขี้ยวนะครับ ก็ ลองเปลี่ยนหัวเทียนดูก่อนนะครับ นะครับก็หัวเทียนนะครับ ก็จะเป็นรหัสนี้เลยนะครับ ของ wave 110i นะครับ 31916 KWB นะครับ อันนี้ของ Honda เลยนะครับ ก็ ลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับนี่ของนี้จะเป็นของ NGK นะครับ เห็นนะครับเขี้ยวหัวเทียน จากเมื่อกี้กับ อันเก่าเนาะ ความห่าง กว่ากันมากเลยนะครับ เมื่อเทียบกันระหว่างสองอัน เห็นไหมครับ แตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ โอเค มาเปลี่ยนหัวเทียนดูก่อนนะครับผม ก็ขันเข้าไปเลยนะครับ หัวเทียนขันเท่าไหร่นะครับ ขันปอนด์นะครับ 16 นิวตันเมตรนะครับ หรือ 160 กิโลกรัมเซนติเมตรนะครับ หัวเทียนนะครับ มาตรฐานของ Honda นะครับ 160 กิโลกรัมเซนติเมตรหรือ 16 นิวตันเมตรนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูก่อน ว่าจะหายสะดุดไหม ถ้าไม่หายสะดุดเดี๋ยวก็ทำการ ถอดเรือนออกมาล้างนะครับ แล้วก็ ลบโค้ด ปรับโหมดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ย้ำก่อนนะครับ ขอย้ำนะครับ ว่าอันนี้คือแก้ไขเบื้องต้นนะครับ กับอาการ รถสะดุด วูบนะครับ แก้ไขเบื้องต้นนะครับ ก็แก้ยังไงนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็ลองแก้ดูก่อนนะครับ ว่าเปลี่ยนหัวเทียนล้างเรือนนะครับ แล้วก็ ปรับโหมดดูนะครับ อันนี้คือแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เอามาสตาร์ทดูครับว่าจะสะดุดไหมนะครับ นิดๆนะครับ ก็ยัง เหลือนิดๆนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาคลายไอ้สกรูตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ พี่ของผมหมุนจนมันไม่ออกอะครับต้องทำไงนะครับ เนี่ยตัวนี้นะ ตัวนี้นะ เวลาเราคลายออกรู้สึกว่าเหมือนจะสุดแล้วนะครับ ช่วยดึงหน่อยนึงนะครับ ดึงออก มันไม่ออกนะครับ อย่างเงี้ย ต้องดึงออก เห็นไหม ต้องดึงออกเงี้ยนะครับ ก็สกปรกแบบนี้เลยนะครับ นี่ จะเป็นเขม่าออกมาติดเลยนะครับ ก็ทำการล้างแล้วก็เอาลมเป่า แล้วก็ เอาน้ำมันฉีดเข้าไปในรูตัวนี้นะครับ เห็นไหม ฉีดเข้าไปในรูตัวนี้นะครับ นี่ ฉีดเข้าไปเลยนะครับ ฉีดเข้าไปแล้วก็สตาร์ทรถ สตาร์ทแล้วก็เร่งนิดๆแล้วก็น้ำมันฉีดเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เอาลมเป่านะครับทำยังไงนะครับ ก็เอาน้ำมันฉีดเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ ฉีดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันผมขอฉีดล้างก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ฉีดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เอาลมเป่านะครับ ลมเป่าเลยนะครับ ก็ลองทำดูแต่ว่าไอ้ตัวนี้อย่าลืมล้างด้วยนะครับ ล้างด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูก่อนว่า ผมขอล้างแล้วก็เดี๋ยวประกอบเข้าไปจะหายไหมนะครับ นะครับ ก็จากที่ผมล้างแล้วประกอบเข้าไปนะครับ ให้หมุน ตัวนี้นะครับ เข้าสุดก่อนนะครับ แล้วก็คลายออก2รอบครึ่งนะครับ2รอบครับ2รอบครึ่งนะครับ หรือ2รอบครึ่งไปกับ อีกนิดๆนะครับ ได้นะครับ2รอบครึ่งนะครับ2รอบครึ่งเกือบ3รอบก็ได้นะครับมาดูนะครับว่าจะหายไหมนะครับ โอเคนะครับ หายนะครับ หายแล้วนะครับ ก็ถ้าจะให้ดีก็ปรับโหมดไปด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็มาสอนวิธีปรับโหมดนะครับ ปรับยังไงนะครับ ก็ ของเจ้าตัว Wave 110i ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้ถอดน็อตสองตัวนี้นะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ถอดออกเลยนะครับ เดี๋ยวถอดให้ดู อ่ะก็หาตำแหน่งเช็คโค้ดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ของ Wave 110i นี่นะครับ ไอ้ราวออกนะครับ มันจะมี เดคลิปล็อกอยู่ข้างล่าง ให้ง้างขึ้น แล้วก็ดึง นะครับ ง้างแล้วก็ดึงนะครับ ก็นี่นะครับ ง้างขึ้นแล้วก็ดึงนะครับ แล้วก็เอาเดือยตัวนี้ขึ้นนะครับ เห็นนะครับ เอาเดือยตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เสียบปลั๊ก ซ้ายบนล่าง แต่ว่าเดือยตัวนี้ต้องอยู่ข้างบนนะครับ เดือยตัวนี้ต้องอยู่บน เสียบยังไงอ่ะมาดูนะครับ ก็นี่นะครับ ก็เสียบประมาณนี้นะครับนี่ แต่ว่าเดือยตัวนี้ต้องอยู่ข้างบน แล้วแต่ว่าเสียบซ้ายบนล่างนะครับ ข้างซ้ายบนล่างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้ ปิดสวิตช์ตำแหน่ง off ก่อนนะครับ แล้วก็ ให้บิดคันเร่งสุดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ให้บิดคันเร่งสุด แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง on นะครับ แล้วก็ดูไฟตัวนี้นะครับ ถ้ากระพริบให้ปล่อยเลยนะครับ แล้วก็ดูมันก็จะกระพริบหนึ่งครั้ง นี่นะครับ หนึ่งครั้ง อันนี้คือโหมดหนึ่งนะครับ โหมดหนึ่งก็เป็นโหมดที่ เป็นโหมดมาตรฐานนะครับ โหมดที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ ลองทำดูนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ปกติแล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ